สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JKPT Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หรือ week นี้ก็เป็น week ที่ 36 แล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็มีฟุตบอลเตะนะครับ ตอนนี้มี 39 คนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า week นี้มีอะไรพิเศษหรือว่าจะจัดทีมยังไงดีนะครับ เพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะครับ week นี้ จะมีเตะ 2 แมตช์นะฮะนี่ฮะ เตะพรุ่งนี้เริ่มก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ คู่แรกก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับเบอร์ลี่พบกับแอสตันวิลล่าเชลซีพบกับวูฟคริสตัลพาเลซพบกับวอตฟอร์ดไบรตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ คู่ดึกจะเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับสเปอร์นะครับ เมืองไทยก็น่าจะตี 2ได้เลยนะตี 1ตี 1ตี 2อ่ะตี 2งงเวลา อ่ะตี 1:45ใช่ไหมอ่ะโอเค แล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นอาร์เซนอลพบกับลีดนะฮะ เลสเตอร์พบเอเวอร์ตันนอริชซิตี้พบกับเวสต์แฮมครับ แมนซิตี้พบกับนิวคาสเซิลคู่สุดท้ายนี่คือครบ 10 คู่แล้วนะฮะทีนี้ก็จะมี เตะตกค้างนัดที่เหลือนะครับ อีกประมาณ 6 คู่นะครับ ก็จะเป็น คืนวันอังคารนะแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลนะฮะโอ้ เตะวันเสาร์แล้วมาเตะคืนวันอังคารอีกนะลิเวอร์พูลแล้วก็ลีดคืนวันพุธก็จะเป็น คืนวันพุธจะเป็นลีดพบกับเชลซีนะครับเลสเตอร์นอริช วอตฟอร์ดเอเวอร์ตันวูฟพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็สเปอร์กับอาร์เซนอลนะฮะ ทีนี้ ดูจากโปรแกรมการแข่งขันแล้วเนี่ยดูอย่างนี้จะดูง่ายกว่าคือ FDR นะฮะ จะเห็นว่าเหลืออยู่ 4 นัดสุดท้าย แต่ว่าเรามีแค่3 week นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 4 นะครับ มีบางทีมมี 5 ก็คือแอสตันวิลล่าเนี่ยฮะแล้วก็ เอเวอร์ตันนะฮะ เลสเตอร์ พวกนี้คือพวกที่เป็น เลสเตอร์นี่เป็นเตะอะไรนะ บอลถ้วยยุโรปสักอย่างยูโรป้าอะไรเนี่ยใช่ไหม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีบางทีมเตะ3แต่บางทีมก็เตะ4ก็ส่วนใหญ่ก็ week นี้ถ้าเตะมากกว่า3นัดก็จะเป็น week นี้มาอยู่ใน week นี้หมดนะฮะจะมี week หน้าอีกก็จะเป็นเนี่ย เอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็เลสเตอร์แล้วก็แอสตันวิลล่าใช่ไหมแอสตันวิลล่า แล้วก็มีเบอร์ลี่ด้วยนะครับ ก็อีกทีก็เป็นอาทิตย์หน้า 15 เมษายนนะครับ ก็ดูว่า week นี้เราจะจัดตัวยังไงนะครับ ไปดูผู้เล่นของเราที่เรามีอยู่ในทีมกันก่อนนะครับ เรา transfer ได้1นะครับ มีอยู่ 2.4 ล้านนะฮะ 2.4 ล้าน ตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็ เจ็บไหมหรือไม่เจ็บ มี DKR มีโอเค มีเจ็บ1คนนะครับแรมซี่ ครับของแอสตันวิลล่าด้วย ก็เดี๋ยวผมจัดแบบทีมที่มีเอาเข้าไปก่อนนะว่ามีใครบ้างส่วนใหญ่เตะ2แมตช์หมดนะยกเว้นเนี่ยโบเว่นเนี่ยเตะนัดเดียวแต่ว่าน่าจะได้ลงแล้วก็เจอนอริชด้วยก็ต้องเก็บไว้นะ เดนิสเจอเอเวอร์ตันคริสตัลพาเลซก็น่าจะได้ลงมีเคนมีซอนนะครับ โอ้หนักใจเลยใช่ไหม เบนนาเล็กนัดที่แล้วไม่ดีนะเซาท์แฮมป์ตัน ว่าไม่ได้ได้ลงแต่แพ้ใช่ไหม ชนะ ไม่มีศูนย์ โดนใบเหลืองว่ะ <laughs> เอาออกก่อนเลยครับงั้น เอากองหน้าลงไปครับ แล้วก็ พิกฟอร์ดกับ TKR ใช่ไหม พิกฟอร์ดนัดที่แล้วทำได้ดีนะมีเตะ2แมตช์เราก็ไว้นะเพราะเอเวอร์ตันเดี๋ยว เอเวอร์ตันจะมีเตะ เยอะที่ดูโปรแกรมเมื่อกี้ถูกไหมครับอันนี้ save ก่อนนะ เอเวอร์ตันเนี่ย ถ้าดูโปรแกรมเนี่ยเตะ5นัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซยังไงเราควรจะมีเก็บไว้เขียวๆเยอะนะ ทีมไหนอีกเหรอครับถ้าจะเปลี่ยนคือถ้าไม่เปลี่ยนก็คือเอาไปเปลี่ยน week หน้า ก็ได้เปลี่ยนได้2ตัวนะ แต่ถ้าแมนยูมาแมนยูเหลือแค่2แมตช์อะอย่างเงี้ยแมนยูก็ไม่ควรมีใช่ไหมมีก็ไม่ได้ใช้อะไร โอ้แมนยูเหลือน้อยแล้วนะเอเวอร์ตันนี่มีผมมีแล้ว1แล้วก็เชลซีใช่ไหม แอสตันวิลล่าเดี๋ยวเอเวอร์ตันวิลล่าจะเจอทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้เลยนะ โอเคผมมีโบเว่นที่อยู่กับ เวสต์แฮมใช่ไหมโอเค โอเคเคนด้วย ซอนด้วย เอเวอร์ตันคือมันไม่มีตัวยิงนะจริงๆนะ แล้วมันกำลังลุ้นหนีตกชั้นนะ เอานายประตูนะโอเคอยู่ครับ คือลิเวอร์พูลตอนนี้ผมมีอาโนอยู่คนหนึ่งแต่ผมกลัวว่ามันจะ rotation หรือเปล่านะ เพราะว่า ลิเวอร์พูลนี่ตอนนี้ยังมีลุ้นอยู่อีก3ถ้วยนะ แล้วอาทิตย์หน้าจะไปเจอเชลซีนะครับในเอฟเอคัพ นี้มาดูว่าเราจัดยังไงดีนะครับ คือถ้าไม่เปลี่ยน week นี้เนี่ย ก็ week หน้าเนี่ยเปลี่ยนพวกคริสตัลพาเลซอะไรเข้ามานะครับ ตันวิลล่าเอเวอร์ตันโอ้แอสตันวิลล่าเจอเบอร์ลี่เจอคริสตัลพาเลซน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขอดูว่าทีมอะไรเจอนอริชอ๋อวูฟโอ้ วูฟนะครับวูฟ แล้ววูฟเจออะไรครับ วูฟ week นี้ไม่ค่อยดีอ๋อเจอนอริชโอเค วูฟก็ไม่มีตัวยิงนะมันก็ดูยากอยู่ อีกทีมอะไรที่อยู่ท้ายตารางนะ <laughs> จำไม่ได้ เบรนท์ฟอร์ดอ่ะไม่ใช่ ทีมที่จะตกชั้นแล้วเบอร์ลี่ป่ะ ไม่ใช่เบอร์ลี่ เดี๋ยวนะไล่มาไล่มาไล่มาไบรตันป่ะ <laughs> มัวแล้วเดี๋ยวขอไปดูนะ ทีมที่จะตกชั้นนะฮะ ตารางคะแนน table คือนี้จากอันดับตารางคะแนนเนี่ยก็มีผลนะครับเพราะว่า ข้างบนเนี่ยก็คือแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลก็คือกำลัง ลุ้นแชมป์ทั้งคู่นะฮะก็แมนซิตี้ก็เป็นต่อนะครับโปรแกรมง่ายกว่าวัตฟอร์ดอ๋อโอเค วัตฟอร์ดเอ่ยนะครับเอเวอร์ตันเอ่ยเพราะมันต้องตก3ทีมนะครับผมว่า เอเวอร์ตันกับลีดนี่ก็น่าสนใจนะครับว่าจะหนีตกชั้นได้ไหมส่วนวัตฟอร์ดกับนอริชนี่น่าจะไปแล้วแน่ๆฮะ เพราะฉะนั้นเรามีนอริชอยู่คนหนึ่งนะ ที่วันนั้นผมคิดว่าผมจะซื้อใครเข้ามาคนหนึ่งนะ ผมไม่มีแมนซิตี้ใช่ไหมผมเอาเบอร์นาโต้ แมนซิตี้ก็เป็นอีกทีมที่น่าจะได้ลงตลอดนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆผมมองว่า เซฟแล้วใช่ไหมครับ ผมมองว่า มองไปถึง แอสตันวิลล่า ด้านหน้านะเรามีโบเว่นหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่โบเว่นไอ วากินแล้วหนึ่งคน แคชนี่เป็นของ เวสต์แฮมหรืออะไร จำไม่ได้แอสตันวิลล่าเหมือนกันโอเค แรมซี่เจ็บหนักเลยจริงๆเรามีแอสตันวิลล่าครบ3เลยนะแต่นะคนนี้นั่นเจ็บ แอสตันวิลล่าอีกหนึ่งคน ขอดูหน่อยนะฮะแอสตันวิลล่ามีใครบ้าง คือนี้เปลี่ยนเผื่อด้านหน้าเลยนะเจอคริสตัลพาเลซเจอเบอร์ลี่ แล้วคริสตัลพาเลซเจอใครครับเจอแอสตันวิลล่าเจอเอเวอร์ตันโอ้นี่ก็น่ากลัวนะ เอเวอร์ตันเขาจะเจอวัตฟอร์ดนี่น่าจะสบาย อีกคนคือคริสตัลพาเลซใช่ไหมคริสตัลพาเลซก็เตะ4แมตช์ กองหน้าคริสตัลพาเลซคือใครครับ ขอดูกองหน้าคริสตัลพาเลซหน่อยครับ กองหน้าคริสตัลพาเลซ เป็น เป็นกองกลางกาลาเกอร์ได้ลงไหม ว่าตกรอบไปครับแล้วผมว่าเขาก็มาเน้นทางนี้นะ แต่ฟอร์มไม่ค่อยดีฮะเพราะว่า เสมอแพ้เสมอแพ้ ในบ้าน 1-0 กองหน้า ทีมขวด คือนัดนี้ถ้าไม่เปลี่ยนผมได้2ทีนี้มาดูว่า วีคนี้มัน คุ้มไหมที่จะไม่เปลี่ยนนะครับถ้าดูตอนนี้เรามีเตะ2แมตช์ ทุกคนเลยนะครับ อ๋อยกเว้นโบเวส1คนนะครับ แล้วโปรแกรมการแข่งขันที่ดูเนี่ย ทีมที่ง่าย2นัดหน่อยจะบอกว่าเอเวอร์ตันก็ไม่ได้เจอเลสเตอร์ด้วยแล้วก็เจอวัตฟอร์ดที่กำลังลุ้นตกชั้นกันอยู่ต้องแต่วัตฟอร์ดน่าจะตกไปแล้ว เลสเตอร์ซิตี้ทั้งตก ยุโรปไปแล้วเจอเอเวอร์ตันเจอนอริช เลสเตอร์น่าสนใจ ว่าจะเหลือ5นัด ขอดูเลสเตอร์แล้วกันนะ ถ้ามีเลสเตอร์เพราะผมไม่มีเลสเตอร์เลยนะเนี่ย แต่วันนั้นคือเคยดูว่าเลสเตอร์จริงๆไม่รู้จะซื้อใครนะเอาจริง ขอดูเลสเตอร์ครับ เลสเตอร์เนี่ย ซื้อในประตูอ่ะ <laughs> ไมเคิล แล้วเอเวอร์ตันเจออะไร เอเวอร์ตันก็เจอ2ทีมโอเค กองกลางเมดิสันได้ลงไหม เมดิสันนี่เยอะสุดนะ ไม่ก็ด้านหน้ามาเปลี่ยนเมดิสันลงไป เนี่ยคือเมดิสันก็ไม่ได้ลงเลยนะที่แล้ว อย่างเงี้ยมันไม่แน่ไม่นอน คือผมว่าเดาว่าเขาเก็บไว้เล่นบอลถ้วยนะเขาเลยไม่ ให้ได้ลงหรือเปล่าฟอร์ดเชลซี เอเวอร์ตันกับนอริช ดูอีกทีดิมีใคร เยอรมันอย่างงี้ใช่ไหม 6.4 6.9 วาร์ดี้ ยังไม่รู้ไม่แน่ไม่นอน วาร์ดี้เจ็บใช่ไหมช่วงหลังไม่ลงนิดเดียวนะ นาโชได้ลงเยอะกว่าจริงเมื่อก่อนผมชอบอีกคนนึงคือบานเนี่ย ฮาวิบาน ไม่ได้ลงอีกนะที่แล้วเก็บไว้บอลยุโรปแน่เลยนะดูแล้ว เพราะฉะนั้นพอไม่มีบอลยุโรปแล้วเขาอาจจะได้ลงนะทั้งเมดิสันทั้งอะไร จะลุ้นไหมฮะก็เอาเนี่ยฮะ แรมซี่ที่เจ็บเนี่ยฮะ เปลี่ยนเลยเอาเมดิสันเลยนะ เหลืออยู่ 0.2 นะครับหมดเลย 6.9 ก็ make transfer ไปนะครับ Confirm Transfer ครับเสร็จแล้วมาจัดอีกทีนะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนฟิกฟอร์ดนะครับกองหลังเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ แคชเตียโกซูวานะครับแล้วก็ซอนหนึ่งมินกองกลางโอเนตการ์ดโบเวน เมนโต ซินวานะครับ กองหน้าเป็นเดนิช วากินแล้วก็เคนแต่ผมขอเปลี่ยนเอาเดนิชออกนะ ว่าวัตฟอร์ดตกชั้นแล้วผมว่าน่าจะไม่ค่อยยิงนะ ก็สลับกันนะครับ เอา เมดิสันเข้าไปนะครับเป็นกองกลางคนแล้วก็กองหน้าจะเป็นวากินกับแฮร์รี่เคนแล้วก็ สำรองเป็น DKR เดนิสอันดับ1นะครับ ควาดี้อันดับ2แล้วก็เบนเล็กนะครับ เซฟนะครับอันนี้คือ เปลี่ยนตัวฟรีไม่เสียแต้มนะทีนี้มาดูว่าเราเลือกกัปตันยังไงนะฮะ ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับสเปอร์ค่อนข้างหนักนะเจอทั้งดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลแล้วก็เจอลิเวอร์พูล เหลืออีก4นัดเอ้ยเหลือเท่าไหร่สเปอร์เหลืออีก4โอ้อย่างนี้เลยสบายก็เก็บไปก่อนสเปอร์ กัปตัน นิวคาสเซิลนะฮะ ก็วูฟผมก็สนใจ เบอร์นาโตซิลวาหรือเมดิสันเนี่ยกองกลางนะผมสาเลือกเข้ามาแล้วนะผมให้เขาเลย เป็นกัปตันเลยพลิกเลย พลิกอะไรนะเขาเรียก แทง แทงไอ แทงฉีกเลยเขาเรียกอะไรนะฉีกแนวเลยเบอร์นาโตซิลวานี่ต่อไปนะเอาต่อนะแล้วก็เป็นรองกัปตันแล้วก็ให้ เมดิสันนะครับเป็น หรือ เดี๋ยวต้องดูฟอร์มนิดนึงอ๋อไม่ค่อยลงด้วยประเด็นเนี่ยไม่ แต่ตอนนี้ไม่มีลุ้นนี้อันเดียวแล้วผมว่าแมนซิตี้จัดชุดใหญ่แน่นะผมก็เลยว่าเอาเบอร์นาโตซิลวาเป็น น่าจะได้ลงแต่ไม่รู้จะลง2นัดหรือเปล่าหรือจะ rotation เพื่อไม่ให้เจ็บ ก็เคน ซอนกับเคน ก็น่าสนใจนะยิงเซนอนยิงลิเวอร์พูลซอนนี่ก็เคยยิงลิเวอร์พูลนะ เบอร์ลี่กับลิเวอร์พูลวักกินเหรอวักกินนี่ก็ชอบยิงลิเวอร์พูลนะ ผมฉีกเลยนะผมเอาคนไม่ดังนะ ดังน้อยกว่าซอนกับ เคนนะผมเอา เมดิสันเป็นกัปตันนะครับแล้วก็วากินเป็นรองกัปตันนะฉีกไปเลยครับ week นี้ไม่เหมือนใครไม่น่าจะมีใครเหมือน ขอดูสถิตินิดนึงนะ เล่นในบ้านสเปอร์ยิงเท่าไหร่นะฮะสเปอร์ลิเวอร์พูล ว่าแล้วต้องเสมอเอ้ย ยิงได้ไหมยิงได้ลูก7แต้มเนี่ย ยิงได้ลูกด้วยนะฮะ แฮร์รี่เคนยิงด้วยไหมสอนลูกหนึ่ง เคนถ้าไม่ยิงก็ assist อ่ะ ได้6เรายิงด้วยยิงคนละลูกเลยจบ โอเคประมาณนี้แล้วกัน week นี้ครับก็สนุกสนุกครับเหลืออีก3 week แล้ว4นัด5นัดบ้างนะครับก็ ดูบอลให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับ ทีมที่คุณเชียร์นะครับถ้าไม่ได้เชียร์ก็ ดูเพื่อความมันแล้วกันนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะหมดแล้ว22 เมษายนนี้ก็เป็น week สุดท้ายของเดือนแล้ว ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้เล่นแล้วอยากจะเล่น week หน้าก็มาดูคลิป ใต้ล่างวิดีโอนี้นะครับมันจะมีคลิปแนะนำการสอนการเล่นนะครับสามารถเข้าไปดู ในช่องกด subscribe นะครับถ้าชอบก็กด subscribe แล้วก็มาดูว่า จัดทีมยังไงเล่นยังไงนะครับมีสอนตั้งแต่ EP 0 เลยนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับหรือ จะคอมเมนต์ ใต้วิดีโอหรือว่ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ดูบอลให้สนุกนะครับสวัสดีครับ